อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่มาดูรถเอ่อ รถดำนะครับ น่าจะ ทีมงานไหนผมไม่ทราบนะครับ ผมรู้แต่ว่า ขับรถมาปาดหน้าผมอ่ะ เอา ผมก็วิ่งของผมมาดีๆนะครับ แต่ว่าผมก็วิ่งมา มาเร็วพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไป ไปบังเบียดใครนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมถามมาก่อนครับเขาเดินลงมาแล้ว ว่าไงครับลูกพี่ เป็นยังไง ผมก็เฝ้าแล่นมาเฝ้าดีๆนี่ละเป็นจังไง เจ้าคืออยากปาดหน้าข่อย เจ้านี่แหละข่อยถ่ายวิดีโอข่อยถ่ายคลิปว่าอยู่ข่อยล่องรถข่อย เออ เป็นจังไงมาเนี่ย ครับ เพราะว่าผมก็แล่นเลียดขวามาเจ้าแล่นเลียดซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าจะเฝ้าไป
ดูจอดนะ ดูเขาจอดรถ
บัดนี้เจ้าปาดหน้าข่อยนี่มันหมายความว่าไง เออเดี๋ยวไปคุยกันที่โลกโม่ครับไปคุยกันที่โลกโม่ เอานี่ครับ
อ่ะดูเขาจอดรถ
นี่นี่ดูดูเลยครับนี่ คือจอดรถจอดรถขวาง ขวางเราไว้นะครับ ถ่ายทะเบียนไว้ดิ อ่า นี่ครับผมวิ่งของผมมาดีๆนะครับ แต่ว่าแต่ผมวิ่งไล่ตูดคันสีเลือดหมูมา แต่คันคันสีน้ำเงินนี่วิ่งซ้ายนะครับ วิ่งข้างหลังครับ ครับสวัสดีครับเป็นจังไหนที่จังปาดหน้าผม ขนาดน่ะ
โอเคโอเคครับ
เอาผมแลนของผมมาดีผมก็ไล่ดากจะมาซื่อๆบ่
เออกับว่าไปนะโอเคโอเค
เอา
ไม่เป็นอะไรแล้ว
เดี๋ยวบ่มาเป็นหยังบ่ได้ครับนี่มันปาดหน้าผมเลยอ่ะเออมันมันเป็นจังไดมันไงมาได้ใส่ผมถามมันไงมาได้ใส่
ไม่เป็นไรเราจอดแบบนี้ทำไม แล้วทำแบบนี้ทำไม
ก็ได้ว่าไงหรอกก็โอเคครับ
เออ โอเคโอเคบ่ได้ครับนี่ต้องมาขอโทษผมบ่นั้นผมบ่ยอม
แล้วแล้วจอดขวางแบบเนี้ย จอดขวางแบบเมื่อกี้เสียมารยาทมากเลยนะ
เสียวจังไดกับผม
จักแล้ว
เออผมแล่นมาดีๆมันบ่
เออกับน้ำกลนกันมากแม่นบ่
เออ แล้วข่อยแล้วข่อยปาดหน้าเจ้าบ่บ่เจ้าเลี้ยวก่อนข่อยให้เลี้ยวเออข่อยแล่นน้ำดากมาข่อยเฝ้าก็แล่นเล่นขัวมา
บ่ อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ากัน
บ่ต้องมากันต้องครับมัน
จะว่างได้ก็ว่ากันเอา
เออมาไปไปลงหมู่ไหม
ผมไปผมรถผมจอดแล้วผมมีงานผมมีธุระ ผมไปไปหินเดียวนึงไปบ่ได้มีธุระ
งูเจ้าก็สิเก่งคักแต่เจ้าอยู่บ้านใดเอา
นี่ละอยู่บ้านนี่แหละ
เอออยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยว ข่อยฮู้จักเบิดละในบ้านนี่นะมูเจ้าก็สิคักแท้
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
อืมมานำมาเด้อเดี๋ยวข่อยจะไปถ่ายอยู่ลงหม้อ นี่นะครับคันนี้นะครับ นี่ถ่ายมาดิ
อู่สงวนศักดิ์อันนี้หน้าตา
หน้าตาไม่ค่อยเก๋าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมไม่อยาก
ไม่คือเดินลงมาแล้วทำหน้าตาแบบ
คือเดินลงมาแล้วแบบโอ้โห
พร้อมบวกอะ
พร้อมบวกมากครับอืม
แต่แต่ดีนะที่เราเราจะหงิดใจนะป้าถ่ายวิดีโอไว้ก่อน
เออแต่นี่ผมถ่ายคลิปไว้ก่อนครับเพราะว่า ผมสงสัยแล้วว่า
ปิดกระจก
ว่าแบบมันเป็นยังไงอะแบบเหมือนเขาขับรถแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเอ่อผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับแบบว่า คือ ถนนเป็นสี่เลนนะครับแต่ว่าเขาวิ่งเลนซ้ายเนาะแล้วผมวิ่งเลนขวามา ผมก็วิ่งปกติครับตามกันสีเลือดหมูน่ะ ตามตูดคันนั้นมาแต่ว่า อยู่ดีๆนะครับคันสีน้ำเงินก็ ก็แซงผมมาแล้วก็ปาดหน้าผมนะครับนะ แต่ว่าผมกับคันเลือดหมูนี่ไม่ได้มีอคติกันนะครับก็ผม ผมวิ่งตามตูดเข้ามาเฉย แต่คันสีน้ำเงินน่ะเขาเป็นทีมงานเดียวกันกับคันสีเลือดหมูครับแล้วผมก็วิ่งตามมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่ดีๆเขาคันสีน้ำเงินก็แซงผมมา แซงผมมาแบบ ก็แซงมาแล้วก็ปาดหน้าเข้าเลยอ่ะเอาแบบเฉียดกระจกผมนิดเดียวนะเอา
แล้วเขามาขับช้าด้วยนะพอแซงมาแล้วเขาขับช้า
ถ้า ถ้าผมไม่หลบน่ะคือชนครับบอกเลยว่าชน แต่ว่าผมก็คือ ไม่อยากไม่อยากมีปัญหาเนาะแล้วก็ ยังไงอ่ะอาชีพเดียวกันน่ะเอาแล้วผมไปทำอะไรให้คุณน่ะผมไปเบียดคุณเหรอหรือว่า ผมไป เอ่อขับตรงไหนคุณไม่พอใจหรือว่าผมแซงคุณหรือเปล่า แต่แซงถ้าคุณไม่อยากผมแซงคุณก็ต้องวิ่งเร็วกว่านี้ครับ ว่าผมมาผมก็วิ่งเลนขวาถนนสี่เลนผมไม่ได้ไปแซงซ้ายคุณครับแล้วอยู่ดีๆมาจอดรถขวางผมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขามาเอาหินอยู่โรงโม่นี่เดี๋ยวเคลียร์ที่โรงโม่นะครับเมื่อกี้มันกลางถนนครับผมเกรงใจ
ไม่เมื่อกี้เขาเห็นเขาเห็นเหมือนมีถือกล้องถ่ายวิดีโอไว้เขาจะพูด
รถ
เขาเห็นถือกล้องพอดีไงเขาไม่เห็นกล้องฟ้าแต่เขาเห็นถือกล้องนี้เขาเลยยังน่าจะไม่กล้าพูดอะไรเยอะ
เพราะว่า ผมเห็นเอ่อแซง แซงผมมาแล้วนะครับคันสีน้ำเงินน่ะแซงผมมาแล้วแต่เปิดกระจกเอ้ยไม่ใช่เปิดกระจกเปิดประตูแล้วสองข้างหลังเอาผมก็งงเขาคิดว่าของเขาหล่นหรือเปล่าหรือว่าเขาทิ้งอะไร แต่ที่ไหนได้ครับเหมือนเขามีปัญหากับผมอ่ะเอาซึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจนะผมก็วิ่งของผมมาดีๆเนาะ รถผมก็ขับปกตินะครับนะแต่ว่า ทำไมถึงอืมอาชีพเดียวกันน่ะผมบอกเลยครับผมไม่กลัวครับไม่ว่าจะใครหน้าไหนคุณใหญ่โตมาจากไหนครับมาเลยครับ เมื่อกี้ผมบอกมาหน้ามาที่หน้าโรงโม่เลยนะครับมันมีพื้นที่ครับ พอได้บวกผมก็บวกได้เลยครับแต่ตรงนั้นคือมันเป็นถนนสองเลนครับที่สัญจรครับ เขาตั้งใจจะมาเอาหินครับแต่ว่าพอผมบอกว่าเจอกันหน้าโรงโม่เขาไม่มาครับเขาบอกว่าเขามีธุระเขาจะกลับไปวิ่งงานซึ่งรถคันนี้น่ะผมเห็นวิ่งหินอยู่โรงโม่ตลอดนะครับ รถสองคันนี้น่ะผมเห็นอยู่แทบตลอดเพราะว่าผมมาโรงโม่นี่โอ้ยเกือบทุกวันก็ว่าได้ครับ แต่ว่าคือ คุณเก๋าเหลือเกินครับผมก็ก็ ยอมใจเหมือนกันแหละ เอฟ ซี เอ้ย ผมสังเกตตั้งแต่เขาแซงรอบแรกแล้ว เอฟ ซี เขาแซงแล้วเหมือนเขาแซงผมได้แล้วเขาจะขวางผมไว้อะแบบขับช้าๆจนผมได้วิ่งประมาณเกียร์สี่เนาะแต่ซึ่งผมก็ต้องรีบรีบวิ่งรถขาเปล่ามานะต้องวิ่งมาหินอยู่แล้วเนาะผมต้องทำเวลาครับเพราะว่าเออยังไงอะ ผม ตอนขากลับไปมันจะได้ไม่ค่ำเนาะ เอฟ ซี แต่ตอนนี้คืออะไรวะ อยู่ดีๆมาปาดหน้าผมอะแล้วแล้วเป็นคนที่ก็ไปกลางๆคนนะตัวเล็กๆครับ แต่ถ้าผมเตะคงรอบเดียวเหรอ เอฟ ซี เอ้ย ผมบอกตรงเลย
และหน้าเขาพร้อมบวกอะ
เอานี่ทีมงานผมก็ รอกันเต็มเลยครับ ตอนนี้ คือขอให้มาครับ เอาเดี๋ยวผมลงไปคุยกับทีมงานก่อนใน เอฟ ซี นะ อ่ะมันไม่มาครับ เนี่ยถ้ามามันต้องมาตามตูดแล้ว เอานี่ครับมันมาแล้วครับ เอาเป็นจะไดครับลงมาเป็นจะไดเจ้าคือปาดหน้าข่อย
บ่ได้ปาด
บ่ได้ปาดจังไดข่อยถ่ายคลิปบ้าเนี่ยเอา
เอาเดี๋ยวแค่แล้ว
เออเจ้าสิว่างไหน
เอาแล้วแต่เฮ็ดเอาผมบ่ได้ว่าให้ดอกเอา
เออ แล้วแล้วแล้วข่อยเพศนางเจ้า
บ่ได้เฮ็ด
เอาข่อยเฮ็ดนางเจ้าข่อยถามเอา
เจ้าจะซี่นะหากไว้ว่า
เอาข่อยเฮ็ดนางเจ้า
เจ้าจะซี่
เอาข่อยเฮ็ดนางเจ้าเจ้าเล่นเล็บใส่ข่อยแซงขัวมา
ครับผมก็แซงขึ้น
เออแซงขึ้นแล้วเจ้าปาดหน้าข่อยเฮ็ดหยัง
แซงขึ้นผมก็ต้องเขาเล่นซะ
เออเขาเล็บใส่มันเบียดกระจกข่อยเลย
บ่ได้เบียด
เออว่าเบียดข่อยมีคลิปเจ้าเบิ่งบ่ เออแล้วข่อยแซงขึ้นแล้วเจ้าจอดขวางรถขวางข่อยไว้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ขวางไฟจอดถามผม
ฮะ
เอา ที่ประตูรถไฟหยังเอา
อ่ะก็ เคลียร์ไม่จบนะครับเขาขับรถหนีไปเลยครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ยังไงครับผมก็ คือคุณทำผิดน่ะอย่างน้อยถ้าคุณมีหัวใจน่ะคุณก็ต้องเออขอโทษดิเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ไอเราขับรถเรามาดีๆครับขับรถมาผมขับปกติเลยนะครับแล้ว แล้วผมก็ไม่ไม่ได้ไปใกล้กับเอ่อพี่คันสีน้ำเงินด้วยนะครับผมไม่ได้ไปใกล้ไปบังเบียดเขาเลยครับเขาเขาวิ่งอยู่ก่อนผมอยู่แล้วนะแต่เขาวิ่งอยู่ตรงสี่ถนนสี่เลนเนาะถนนสี่เลน แต่ผมวิ่งมา ผมก็ต้องแซงเนาะเพราะว่ารถผมวิ่งเร็วกว่าก็แซงปกติซึ่งมันคนละเลนอยู่แล้วผมไม่ได้ไปวิ่งใกล้คุณอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าผมวิ่งตามตูดเพื่อนเขามาคันสีเอ่อเลือดหมูนะครับนะวิ่งตามตูดคันสีเลือดหมูมาซึ่งคันสีเลือดหมูน่ะเจอกันอยู่ตรงเอ่อทางร่วมทางแยกนะครับเป็นทางสี่แยกซึ่งเขาก็มาข้างหน้าผมเขาจะเลี้ยวซ้ายผมจะเลี้ยวขวาผมก็เลยให้เขาเลี้ยวก่อนครับพอเขาเลี้ยวก่อนผมก็วิ่งตามตูดคันคันเอ่อที่เลี้ยวก่อนนั่นแหละคันสีเลือดหมูมานะครับแล้วก็ วิ่งมาเรื่อยๆก็มาเจอเพื่อนเขาอยู่ตรงสี่เลนครับแล้วผมก็วิ่งมาเรื่อยๆตามตูดมาเรื่อยๆครับ แต่เขาก็คันสีเลือดหมูก็ขับรถถือว่าขับรถเอ่อใช้ความเร็วพอประมาณนะครับผมก็วิ่งมาตามมาเรื่อยๆครับ แต่ทีนี้อยู่ดีๆคันสีน้ำเงินที่เราแซงมาตั้งแต่เนื่องนานนะครับแซงมาตั้งตั้งแบบประมาณ สี่ห้าโลแล้วนะผมแซงเขามาน่ะ แล้วอยู่ดีๆผมมาถึงตรงทางแยกเขามาแซงแซงผมแล้วก็ปาดหน้าผมเข้าเลยอ่ะ เอฟ ซี ซึ่งเนี่ยครับเบียดเบียดกระจกตรงนี้ผมเข้าเลยครับแต่ดีแต่ผมเหยียบเบรกไม่ให้มันโดนกระจกครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้รถตัวเองเอ่อมีรอยมีอะไรเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ถ้าผมให้เขาชนคือเขาก็ต้องเสียเงินนะเพราะว่าเขาปาดหน้าผมนะ นะครับนะแล้วทีนี้พอเขาปาดหน้าเสร็จเนาะผมก็คิดว่าเออเขาอาจจะรีบหรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่ได้อคตินะครับผมยังไม่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับว่าเขาแบบอคติกับผมนะครับผมก็เลยขับตามมาเรื่อยๆแต่ทีนี้เขาวิ่งช้าลงครับทั้งคันเลือดหมูสีเลือดหมูทั้งคันสีน้ำเงินอยู่ข้างหน้าผมทั้งสองเลยเขาเขาวิ่งช้าลงช้าลงทีนี้ เขาก็วิ่งเบียดเบียดซ้ายไว้ครับ เบียดเบียดซ้ายไว้แล้วแล้วผมก็เออ แซงครับทีนี้เพราะว่ามันช้าเนาะวิ่งแค่เกียร์สี่เองเกียร์สามเกียร์สี่ซึ่งมันช้าเนาะถนนเอ่อลาดยางครับทีนี้ผมก็เลย แซงเขาทีนี้พอผมขึ้นออกขวาแซงมันเป็นถนนสองเลนเนาะ เอฟ ซี เนาะผมก็เหยียบแซงไปเลยแต่เขาไม่ยอมไม่แซงครับเขาเหยียบเหยียบไล่ผมอีกเอ้าแต่รถผมมันแรงกว่าเนาะผมก็เลยแซงเขาไปได้ครับทีนี้พอแซงเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งเลนซ้ายปกติทีนี้เขาแซงผมคืนครับ แซงผมคืน ผมก็เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เขาแซงผมก็คิดว่ามันเป็นยังไงพอเขาแซงปุ๊บทีนี้ เอฟ ซี เอ้ย พอเขาแซงผมเสร็จ เอฟ ซี รู้ไหมว่าเขาทำไงเขาปาดผมอีกรอบที่สองครับทีนี้อ้าวผมก็เลยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาเขาน่าจะมีปัญหากับผมอะไรสักอย่างผมก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปครับ พอวิ่งมาอีกไม่ถึงสองกิโลครับ เอฟ ซี เห็น เอ่อเห็นเขา จอดตามในคลิปเลยครับจอดขวางผมทั้งสองคันเลยแล้วเขาก็เดินลงมาว่า เออจะเอายังไงผมก็เลยว่าเอ้าเป็นยังไงครับผมทำอะไรให้หรือเปล่า ตามที่ เอฟ ซี เห็นในคลิปนั่นแหละครับ แล้วเขาก็พูดนู่นนั่นนี่ไปครับ เบี่ยงไป นะครับนะแต่รู้สึกว่าเมาครับเพราะว่ากินเหล้าเต็มเลยนะครับนะ นี่ก็ไปเจอกันที่โรงโม่ตามในคลิปหน่อย เอฟ ซี เอ้ายังไงก็ คลิปนี้นะฝาก เอฟ ซี พิจารณาด้วยครับว่าผมผิดอันใดนะครับผมผิดอันใดทำไมท่านถึง แบบโอ้อาชีพเดียวกันน่ะวิ่งหินลงโม่ด้วยกันอีกผมก็ให้ ยังไงล่ะ ให้ทางตลอดครับรถคันไหนที่เจอผมน่ะผม หลบซ้ายหลบให้ตลอดครับผมไม่เคยที่จะเบียดบังเบียดใครเลยครับผมบอกตรงผมเป็นมิตรทุกคันครับ นะ เอฟ ซี แต่ว่าผมเจอแบบนี้โอ้รู้สึกไม่ดีเลยครับ ผมโมโหมากครับ บางทีรถเราน่ะเราก็รักเนาะบางทีมีอะไรคุยจอดคุยกันเลยครับ แล้วไปจอดขวางผมไว้แล้วทีนี้รถก็ติดผมบอกว่ามาหน้าโรงโม่เลยโรงโม่เหลืออีกแค่หนึ่งกิโลเองครับถึงหน้าโรงโม่เขาก็บอกว่าไม่ไปครับจะกลับบ้านพอสุดท้ายเขาก็ตามไปครับผมก็เลยไปถามอยู่นั่นเลยก็ตามที่เห็นในคลิปเนาะเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพิจารณาด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ